นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลบเมียลั่น โอเควันนี้เราก็จะมาเอ่อขี่วอร์มเครื่องเจ้านินจาสี่ร้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขี่นานครับที่ทิ้งไว้นานมันไม่ดีขี่หน่อยนานๆขี่น้ำมันก็ขึ้นเออ <laughs> พอดีเลยช่วงโควิดพอดีเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหน ขี่กับเส้นทางเดิมๆอย่างเราอ่ะ ป่ะ ต้องอันตรายนะจ๊ะช่วงนี้รถเยอะ ว้าว ขี่ไปพวก ไปไหนเดี๋ยว ไปสี่เลนนู้นเดียวมั้ง ไม่ทางไหนเดียว โอ้โห รถรถรถ ว้าวรถ รถ <laughs> เหมือนไม่เคยเห็นรถอะ แค่ว่าง เซอร์เวย์กันเรา อยากขี่ไปทางอ่า เส้นนู้นอะเส้นโรงเรียนสช ทางหนองวงไหมเออเข้าซ้ายเข้าตลาดเลี้ยวซ้ายขี่ยาว ป่ะ มองกันทั้งตลาดอีกแล้วไม่เคยเห็นเออเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปเหรอ <laughs> เขาคงไม่เคยเห็นหรอมีใครบ้าทำอย่างเราบ้างวะ น้อยน้อยคนเออ เขามีแต่โกโกปงโกโปกันเฮ้ยถ้าไม่เห็นนี่แหก เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเต็มเลยนะ แหกรั้วแน่นอนเมื่อกี้ โอเคค่อยไป วิอายเขินกันนะ เห็นกล้องแบบนี้ก็เขินกันนะโทรศัพท์อ่ะเออป้าป่ะ ไม่ต้องมีคนมองกันบ้างแหละ <laughs> โอ้ยหมายแก้วตะกี้ผมมาเติมน้ำมันแล้วนะ มันหมายแก้วยี่พายดังยี่พายอะไรวะเนี่ย <laughs> ลั่นก่อนลั่นก่อนขอลั่นก่อน มองกันมองกันทั้งทั้งตลาดบอกเลย เราขี่เล่นแถวอ่าแถวหนองวงนะ ไปขี่ชิวๆเล่นแถวนี้เขาเดี๋ยวเขาด่า เครื่องร้อนจัดเลยบอกเลย แต่เส้นนั้นมันจะไม่ค่อยมีไฟอันตรายเหมือนกันแหละ โอ้ เอาไงดี ดูหลังก่อนไม่มีรถโอเค ขี่ทางปื๊ดสักรอบสักรอบสักรอบคลิปสั้นๆ อืม เฮ้ยอยากเที่ยวแย่แล้วอ่ะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยอ่ะ ต้องไปฉีดวัคซีนก่อนนะเจ้า จบข่าวเลย โอเคถึงถนนใหญ่แล้วแล้วนี่มันเล็กเหรอ <laughs> ใหญ่เหมือนกันเลย เออเนาะ คุยอะไรไปเรื่อยเราอ่ะ อืม บางทีก็แบบเออเขาสงสัยนะทำไมไม่เงียบมั่งวะอืม ได้ยินในเสียงท่อเนี่ย ท่อกับเครื่องไปเปิดสักหนึ่งบทเพลง เดี๋ยวสองแล้ว เดี๋ยวถอยเรื่องนี้ไปแล้วไม่ขี่เร็วแล้วนะ อันตราย มองไม่เห็น ก็เลยเจ้ามันได้เย็นแล้ว ไม่ได้ออก แวบ โอ้โหมืดแล้วเนี่ยไม่อยากจะขี่แล้วเร็วแล้ว เรื่องนี้ไม่อยากขี่แล้วเดี๋ยวเราขี่ไปอีกหน่อย หน้าวันเราค่อยเลี้ยว รถเยอะมากขี่เร็วไม่ได้ขี่ แค่นี้แหละ เก้าสิบร้อยเขาแล้ว โอ้โหโหโหรถดูดิเราอ้อมไปฝั่งนู้นเนี่ยไหมโอ้โหฝั่งนู้นอันตรายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนองวงวงตามหนองเลยเราอะ อุ้ยเนี่ยไม่เข้านั้นอะ ตรงหนองวงมีเส้นหนึ่งที่เข้าได้แต่เราไม่เข้าอะมันเป็นป่าน่ากลัวเลยนะ เออเราไปเข้าตรงวัดนั้นดีกว่ามั้ง เดี๋ยวจะเข้ามั่วๆดู ไปได้อยู่รถอะ เออ เลยหนึ่งวงไหนสักวัดอะไรนะท่าเกษมเหรอใช่เปล่าไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานแถวเนี้ย มา survey กัน เฮ้ยทางนี้ก็ทางนี้ได้นี่อ่ะ ทางนี้ไปปึ๊บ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 โอ้โหน่ากลัว ใช่ป่าละมุดดีกว่าเออทางนี้ป่าละมุดไม่เอาไม่เอา ใช่ป่ะใช่ดิ เออใช่ เดี๋ยวเราไปเอ่อแถวแถววัดท่าเกษมนะ ลั่นไกลวันนี้ลั่นไกลลั่นไกลจับ เออ เนี่ยวัดโลกเลยวะล่ะทีเดียวเลยไหมเออ <laughs> ไม่ไหวไกลเกินเรามาวอร์มเครื่องเฉยๆอยากแบบวอร์มไปเที่ยวบ้างแล้วไม่ได้ ไม่ได้เที่ยวเลยช่วงเนี้ย ป่ะ ป่ะป่ะโอ้โหมืด จะลั่นโอ้โหแล้วแล้วจะเข้ายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว รถมาไม่น่ามาผมว่าเขาเปิดไอ้นี้ดีกว่าวะ อันตรายวะ เปิดกระจกแป๊บทุกคน ผมกลับดีกว่าวะไม่ไม่ไม่อ้อมแล้วไม่อ้อมแล้วอันตรายฝ่ะ ดูท่าแล้วอะ ไม่น่าอ้อมเลยอันตรายจัด เลี้ยวกลับดีกว่านะโอ้เลี้ยวกลับดีกว่าวะอันตรายวะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเลี้ยวกลับดีกว่าวะ อันตรายอ่ะ จะไปดีกว่า รถมันเยอะแล้วถนนเพิ่งทำได้ไง เอาอ่ะหนูกลัว กลับดีกว่า เดี๋ยวรถยางไอ้นั้นด้วยกลัวยางรั่วด้วย ปาปากลับบ้านโอ้ยเห็นอะไรเลยมืดมืดตึ๊บ แหน่ เดี๋ยวหนูงงไม่เอาน่ากลัวไปไปไปน่ากลัวไหมเรา ไปน่ากลัวสักเพลงไหม โอ้โห น่ากลัวจริงมั้ยบอกเลย เดี๋ยวผมพาไป น่ากลัวได้หน่อยแล้ว แบ็คไฟหน่อย <laughs> ขอด่า แบ็คไฟเฮ้ยอยากได้คอฟู ได้ทำทัวริงดีวะ โอ้โคตร โคตรสองจิตสองใจเลย ข้ามสะพานแล้วจ้า บอกเลยน่ากลัวจะจะ บอกเลย นี่เราไปถึงบ้านเรานะไม่เอา เราไปทางแบบ เฮ้ยกระกึก น่ากลัวนะบอกเลย กิ๊กคิว ทางเลี้ยวทางไหนวะ แหกโค้งแน่ <laughs> ขี่ไม่ดีอะโคตรน่ากลัว โหน่ากลัวสัสๆบอกมึงแล้ว อย่ามาอย่ามา <laughs> โหหลอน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 ไอ้สัตว์แหกโค้ง <laughs> ไอ้ ลั่นไปลั่นป่า เอ้ยแหกโค้ง วู้ฮู้ อุ้ยจะถึงแล้วถึงแล้ว วายยัง เอ้ย ไปออกนอกออกนอกออกนอกให้ไว ว้ายหวัดเสียว เอ้ย ถึงอย่างวะน่ะ โอ้โห ดิดดิดดิด ดิดเป็นดูดดูดเป็นดิดเลยโอ้โห เมื่อกี้รถสดมาเลยนะนี่น่ากลัวเขาขี่ได้ไงวะ ว้ายเอ้ยโอ้โหโค้งโค้ง เฮียแม่ง ยกหน้าวะเนี่ย ไกลเหมือนกันเนี่ย เออเออเออ ถึงแล้วมั้ง ลั่นป่าบอกเลยโอ้เฮ้ยยังไม่ออกอีกเหรอ เจ็ดเคกูหลอนแล้ว <laughs> ว้ายว้ายน้ำท่วม ว้ายสมมติ ของลุงด้วยนะครับ เฮ้ยกูออกแล้ว เฮ้ย กูมาคนเดียวด้วยกูหลอน ถึงแล้ว โอ้โหยังหลอน หลอนจัดจัด โอ้บอกเลยโคตรหลอน ป่ะปกติได้ละ น้ำมันเครื่องน่าจะหมดอ่ะยิงปั๊บปั๊บ ขี่เร็วไม่ค่อยได้จ้า โอ้ย จักรยานออกมาไม่น่าขี่เร็วเลยกู กลับบ้านก่อนว้ายน่ากลัวไม่ไปแล้วคนเดียวโคตรน่ากลัว น่ากลัวสัสๆเขามีอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวอ่ะโอ้โอ้โหสาวโอ้โหโอ้โหปิดแว่นยังดูดี <laughs> โอ้โหรถไถรถไถเดี๋ยว เกือบไปแล้วแล้วไม่มีไฟท้ายรถแตน เชี่ยน่ากลัวตะเกียขี่เข้าไปในซอยอะกลับบ้านดีกว่า <laughs> น่ากลัวเว้ย